ยาแก้เซลล์หายไปหมดแล้ว หมดชุดหมดแล้ว
สนใจคลินิกพิเศษ บริการสุขภาพนะคะ ซึ่ง จะอยู่ด้วยกัน 3 คลินิกนะคะ ก็คือคลินิกผิวหนังและความงามนะคะ คลินิกพิเศษ แล้วก็ คลินิกวัคซีนนะคะ โดยที่คลินิกผิวหนังและความงามเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราจะไปอยู่ที่ชั้น 4 นะคะ ซึ่งก็จะกว้างแล้วก็จะมีพื้นที่ในการ ให้บริการที่เป็นสัดส่วนนะคะ ก็คลินิกผิวหนังและความงามเนี่ยเราจะ ให้บริการในส่วนของ การรักษาสิวฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ ปัญหาผิวหย่อนคล้อยนะคะ ซึ่งเราจะดูแลแบบครบวงจรนะคะ โดยที่เราเนี่ยมุ่งมั่นที่จะเป็น อันดับหนึ่งในการใช้เทคโนโลยีในการดูแลผิวนะคะ แล้วก็
เมื่อกี้ข้างต้นแล้วนะครับ ก็ เรามาพูดถึงการตรวจสุขภาพครับ หลายท่านอาจจะเลือกโบรชัวร์ว่าจะตรวจสุขภาพใช่ไหมครับ ทำไมเราต้องตรวจสุขภาพมีใครรู้ไหมครับ เราไม่รู้เลยครับ ว่าวันไหนเราจะเป็นโรคพวกนี้บ้างเนาะความดันเบาหวานอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีอาการเลยนะครับ หลายคนเจอโรคอ้าวฉันเป็นเหรอ อ้าวฉันไม่มีอาการนี่ฉันไม่รู้มาก่อนนะครับ
ต้นตอนนั้นก็คือเป็นใช้คำว่าหัวหน้าองค์การโรงพยาบาลค่ะ ก็ดูตั้งแต่โรงพยาบาลพระนาย อยู่ตั้งแต่โรงพยาบาลประวัติแล้วค่ะ แล้วก็ได้รับงบประมาณในอีกส่วนหนึ่งก็คือ ของในการจัดตั้งของโรงเรียน 194 ล้านบาท
ครับท่านสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ
จะต่อจะตรวจ
ขอเชิญตามเข้าไปดู เรามีเทคโนโลยีที่ค่อยของขึ้น แล้วก็ในเนี้ยมันจะมี2โหมดนะครับ โหมดที่เขาเรียกว่าเป็น fractional ที่คน
นี่รอยสักนะคะ
แต่
โอ้
ครับ
รอยสักก็ได้เหรอ
ครับได้ครับ ทีนี้ก็บางคนสักสีม่วงมาก็ยังได้อยู่นะครับ
เออเข้าท่าเว้ย แล้ว
แล้ว
ถ้าปรึกษาวันนี้เนาะหนูจะได้ราคาพิเศษแล้วเราลดอีก10%ใช่เนี่ยถ้าให้หนูแนะนำถ้าพี่ยังไม่กล้าที่จะใช้ปาน มันเลเซอร์ เลสมารักษาปานแดงปานดำปานน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
Wellness Center หรือชื่อเต็มนะคะ ศูนย์บริการสุขภาพ แห่งภาคเหนือครบวงจรแห่งภาคเหนือนะคะ และอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง เราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 61 ตอนนั้นได้รับจัดสรรงบประมาณแผ่นดินนะคะ ในการก่อสร้างอาคารสูง 9 ชั้น ตัว งบประมาณในการจัดสร้างนะคะ 450 ล้านบาทค่ะ ซึ่งตัวอาคารเนี่ยออกแบบมาไว้เพื่อ ดูแลผู้รับบริการซึ่งเป็นประชาชนทุกช่วงวัยนะคะเป้าหมายของเรารวมทั้งกลุ่มของผู้สูงอายุ ก็คือมีหน้าที่ในการดูแลสุขภาพ ไม่ให้เกิดโรค โดยเฉพาะกลุ่มโรค NCD ค่ะ ก็คือ ใช้หลักในการดำเนินการ 3 อย่างก็คือ 3P นะคะ P แรกก็คือ Prediction ก็คือการคัดกรองภาวะสุขภาพโรคก่อน คัดกรองออกมาเป็น 3 กลุ่มก็คือกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง แล้วก็กลุ่มป่วย ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยเรามีหน้าที่ในการดูแลไม่ให้เขามีความเจ็บป่วยแล้วก็เกิดโรคนะคะ แล้วก็ P ที่ 2 ก็คือ Promotion Promotion ก็คือการส่งเสริมทางด้านวิชาการแล้วก็ความรู้ทำอย่างไรให้กลุ่มเป้าหมายของเราหรือประชาชนเนี่ยตระหนักรู้ในการดูแลสุขภาพให้ได้ค่ะ แล้วก็ P ที่ 3 ก็คือ ตัว prevention ก็คือการป้องกันรักษาไม่ให้เกิดโรค ก็คือการดูแล หลังจากรู้แล้วว่าภาวะสุขภาพเราเป็นอย่างไร ให้ความรู้ไปแล้ว prevention ก็คือการดูแลอย่างไรไม่ให้เจ็บป่วย รวมถึงการให้วัคซีน ทางด้านสุขภาพ หรือวัคซีนทางเลือกต่างๆ ที่ป้องกันการเกิดโรคค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพันธกิจหลักของเรา เป้าหมายหลักคือ ทำอย่างไรให้ไม่เจ็บป่วย แล้วก็เพื่อลด อัตราการเกิดโรค โดยเฉพาะกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ แล้วก็ ลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของภาครัฐให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วก็เราได้รับจัดสรรงบประมาณอีก 190 ล้าน ในการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ในการสนับสนุนการดำเนินงาน แล้วก็ ทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ ดำเนินการมา ครั้งแรกเนี่ยปี 61 เนี่ยกลุ่มเป้าหมายจำนวนที่ทำแผนไว้ก็คือประมาณ 8,000 ราย แต่เราสามารถดำเนินการได้ทั้งหมด 16,000 รายค่ะ เป็นบริการวิชาการทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดประมาณ 68 โครงการค่ะ ในการดำเนินการค่ะ ก็ครอบคลุม กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือพื้นที่ของจังหวัดเชียงราย แล้วก็ขยายไปภาคเหนือตอนบน 2 ค่ะ แล้วก็ปี 63 เนี่ย เนื่องจากว่ามันมีการขยายการดำเนินการต่างๆ ปี 63 ทางสภามหาวิทยาลัยเนี่ยได้ปรับ สถานะจากโครงการจัดตั้งตั้งแต่ปี 61 เนี่ยเป็นศูนย์บริการสุขภาพมีสถานะเป็นกอง แล้วก็เปิดดำเนินการตั้งแต่ปี 63 ก็เพิ่มการบริการทางด้านบริการสุขภาพก็คือหน่วยบริการต่างๆ รวมถึงตั้งแต่งานตรวจสุขภาพ มีงาน check up งานทางด้านบริการทางด้านความงาม แล้วก็ชะลอวัย แล้วก็จะมีห้องออกกำลังกาย มีงานโภชนาการ ซึ่งทุกส่วนเนี่ยต้องมีบุคลากรทางด้านวิชาชีพที่มีประสิทธิภาพในการให้บริการค่ะ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยผู้รับบริการทั้งหมดเนี่ยเฉลี่ยประมาณ วันละที่บริการทั้งด้านทางสุขภาพ แล้วก็บริการทางด้านวิชาการเนี่ยเฉลี่ยวันละประมาณ 200-300 รายนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าในตัวอาคารเราเนี่ยให้บริการทั้ง indoor และ outdoor เราจะมีบริการ mobile check up ไปข้างนอก แล้วก็บริการวิชาการไปข้างนอกตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยเราขยายพื้นที่ไปถึงจังหวัด ลำปาง แพร่ น่านนะคะ ซึ่งโครงการต่างๆเนี่ยเราดูแลทุกกลุ่มวัย รวมถึงกลุ่มพระสงฆ์กลุ่มด้อยโอกาส แล้วก็กลุ่มหลักๆของเราก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ รวมถึงกลุ่มดับไฟป่าของเราด้วยนะคะ ที่อย่างที่เห็นว่าเชียงรายเราเนี่ยมีปัญหาเรื่อง PM 2.5 จากไฟป่า ของกลุ่มดับไฟป่าเนี่ยเราดำเนินการมาตั้งแต่ปี 63 นะคะ ตั้งแต่มีตัว PM ที่เกิดเหตุ รุนแรงมากที่สุด ก็ช่วงแรกเราก็ให้เอากลุ่มดับไฟป่าเนี่ยมาตรวจสุขภาพ แล้วก็แนะนำในการป้องกันตัวเอง ในกลุ่มที่ตรวจผลตรวจสุขภาพแล้วมีภาวะเสี่ยงเนี่ยเราก็ต้องคุยกับหน่วยงานว่าอาจจะต้อง มีการ save เขาอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดโรคทางปอด ที่รุนแรงเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ พยายามจัดสรรหางบในการจัดสรรเช่นน้ำดื่มหรืออุปกรณ์ป้องกันให้ได้มากที่สุด แล้วก็ในปีนี้เราจะเอากลุ่มเดิมที่เข้าร่วมของโครงการเราเนี่ยมาตรวจประเมินเพิ่มต้นทางด้านสมรรถภาพปอดว่ามีผลจากการที่เราให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลไปปีนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ แล้วก็จะเห็นว่าอาคารตรงนี้สูง 9 ชั้น ตอนนี้จะติดขัดเรื่องงาน interior ที่ยังไม่แล้วเสร็จ แล้วก็คาดว่าจะเปิดบริการพร้อม ทั้งหมดเนี่ยประมาณเดือนเมษาค่ะ เมษาที่จะถึงนี้ค่ะ ก็จะมีชั้นหนึ่งเนี่ยจะให้บริการทางด้านเป็นคลินิกพิเศษต่างๆ ซึ่งในอนาคตประมาณเดือนเมษาเนี่ยเราจะมีแพทย์เฉพาะทางทางโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มาเปิดคลินิกพิเศษ เช่นคลินิกศัลย์พลาสติกนะคะ ให้คำปรึกษาแล้วก็มีการออกแบบโปรแกรมความงามทางด้านศัลย์พลาสติก ซึ่งเราจะ ทำงานร่วมกับของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ หรือว่าคลินิกที่เป็นเกี่ยวกับวัคซีนทางเลือกต่างๆ หรือว่าโปรแกรมตรวจสุขภาพต่างๆ ที่มีเฉพาะเจาะจงเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ คลินิกเกี่ยวกับผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็ชั้น2เนี่ยจะเป็นกลุ่มของ check up ทั้งหมด ซึ่งจะมีแลบมีงานรังสีที่พร้อมครบทุกอย่าง มีทั้งแมมโมแกรมอัลตราซาวด์ตัว bone dens นะคะ ที่มีการคัดกรองภาวะสุขภาพเบื้องต้นได้นะคะชั้น3เนี่ยจะออกแบบมาเป็นงานฟื้นฟูสุขภาพ ซึ่งในอนาคตจะเป็นการกิจกรรมต่างๆ ที่เป็น ในการฟื้นฟูสุขภาพ เช่น กิจกรรมโยคะ กิจกรรมสมาธิบำบัดจะอยู่ในพื้นที่ชั้น3นะคะ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมต่างๆ ที่ออกแบบค่ะ ในส่วนของชั้น 4 จะเป็นความงามนะคะ แล้วก็ในงบประมาณปี 69 ที่งบแผ่นดินเราขอขยายพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งของคลินิกความงามเป็นพื้นที่ว่างอยู่เนี่ยจะเป็นคลินิกเฉพาะทางด้านผู้สูงอายุ ที่เราจะดูแลผู้สูงอายุอย่างครบวงจรค่ะ ซึ่งจะของงบประมาณในการปรับปรุงสถานที่ในปี 69 ค่ะ ในส่วนชั้น 5 เนี่ยจะเป็นออฟฟิศทั้งหมดเป็นของฝ่ายบริหารออฟฟิศกลางนะคะ แล้วก็ชั้น 6 จะเป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกจะเป็น ห้องฟิตเนสที่ค่อนข้างจะ ครบวงจรทุกอย่าง ซึ่งจะมีทั้ง เครื่องออกกำลังกายที่ออกแบบมาครบทุกช่วงวัย ออกแบบให้กับผู้สูงอายุที่มีภาวะเสื่อมต่างๆของร่างกาย หรือว่าออกแบบให้กับผู้ที่มีน้ำหนักเกิน โปรแกรมออกกำลังกายต่างๆ เราจะมีนักวิทยาศาสตร์การกีฬานักกายภาพในการออกแบบโปรแกรมให้ค่ะ แล้วก็ในอีกฝั่งหนึ่งจะมี ส่วนของห้องประชุมที่เราออกแบบมาไว้ว่าเราจะจัดโครงการอบรมบริการวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวกับเป็นความรู้เรื่องโรคความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพ ความรู้ทางด้านโภชนาการหรือต่างๆ จะมีห้องประชุมใหญ่ 1 ห้องบรรจุได้ประมาณ 120 ท่านค่ะ แล้วก็ห้องประชุมเล็กอีก 3 ห้อง ห้องประชุมเล็กจะบรรจุได้ประมาณ 40-60 ท่านค่ะ ตอนนี้อยู่ระหว่างงาน interior ค่ะ ยังไม่แล้วเสร็จ ส่วนในของชั้น 7 เนี่ยจะเป็น ห้องอาหารเพื่อสุขภาพ ซึ่งตอนนี้ยังวางแผนกันอยู่ว่าจะ ดำเนินการเองไหม ซึ่งตอนนี้อาจจะยังไม่เปิดบริการตรงห้องอาหารชั้น 7 นะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งจะเป็นสระว่ายน้ำ ตอนนี้เปิดบริการแล้วจะเป็นสระทาราบำบัดนะคะ เป็นสระเดินสำหรับออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ หรือผู้ที่จะมาฟื้นฟูสุขภาพ ตอนนี้เปิดบริการแล้วนะคะ เป็นสระเกลือค่ะ จะเป็นความลึกประมาณ 120 เซนนะคะ จะไม่ได้ออกแบบมาเป็นสระมาตรฐานเท่าไหร่ จะเน้นทางด้านการฟื้นฟูสุขภาพมากกว่าค่ะ ในส่วนของชั้น 8 จะเป็นห้องพัก ซึ่งจะดีไซน์ห้องพักมาเป็น 3 ส่วนนะคะ จะเป็นห้องรวม 6 เตียงอยู่ 2 ห้อง ตรงนี้จะเป็นรองรับของกลุ่มผู้สูงอายุ ที่เราจะรับผู้สูงอายุที่มาทำกิจกรรมต่างๆ กับเวลเนสแล้วก็ไปกลับ ค่ะแล้วจะมีห้องพิเศษ 2 เตียง แล้วก็จะมีห้อง VIP นะคะ เป็นห้องเดี่ยว ส่วนชั้น 9 เนี่ยจะมีห้องพรีเมียมค่ะ ห้องพรีเมียมเนี่ยจะมีสปา อ่างจากุชชี่ส่วนตัวนะคะ ก็จะมี เรื่องสปาต่างๆ ก็คือการบริการของเราจะไม่รับผู้ป่วยนะคะ จะรับ ผู้ที่เข้ามารับดูแลโปรแกรมสุขภาพของเราจะมาพักที่นี่ หรือผู้ที่ หมอให้ออกจากโรงพยาบาลหลังจากรักษาพยาบาลจากโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ แต่ยังต้องการการฟื้นฟูสุขภาพอยู่ จะมารับบริการที่นี่ค่ะ แล้วก็จะมีการขยายการด้านบริการวิชาการเพิ่มขึ้นในปีนี้และปี 69 ค่ะ โดยใช้ศักยภาพของตึกนี้ให้เกิดประสิทธิภาพให้สูงที่สุดค่ะ แต่ละท่านจะมารับบริการที่นี่เราจะออกแบบการออกกำลังกายเฉพาะบุคคลให้ค่ะ จะไม่เหมือน
วันนี้วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นเขาไง
เป็นที่สนุกสนาน
เออเขาท่าเว้ยอันนี้นี่ตั้งแต่15 นาทีนี่เข่าหายปวดเลยเนี่ย
สามารถใช้ออกกำลังกายได้เลยนะคะเพื่อลดน้ำหนักแล้วก็มีโฟมสำหรับการลด พยุง
ขึ้นนะคะ วันนี้ใครได้ทำความงามบ้างล่ะคะ ทำแล้วนะคะ ปีที่แล้วมาแล้ว request ความงามจำได้เลยนะคะ แล้วก็ สระว่ายน้ำข้างบนมีนะคะสระว่ายน้ำของเราเนี่ยเรามุ่งเน้นที่จะให้เรื่องของการบำบัดรักษาด้วยธาราบำบัดนะคะสำหรับผู้ที่อยากออกกำลังกาย หรือผู้ที่ต้องออกกำลังกายแต่ว่ามี ไม่สามารถออกกำลังกายด้วยการวิ่งหรือการเดินบัดนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในปีที่ 2 ที่เราเจอกันนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้พบกับ
อาหารเมนูสุขภาพแบบง่ายๆ ให้ลองทำดูนะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขออนุญาต รายงานผลการดำเนินงานนะและอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงชื่ออาจจะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นชื่อที่เราของบประมาณจากงบประมาณ
การให้บริการตรวจมวลกระดูก แล้วก็การแนะนำการบริการและก็พาเยี่ยมชม Wellness Center ทั้งหมดนะครับ
ทุกช่วงวัยตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเป็นการป้องกันดูแลรักษานะคะ ดังนั้นก็จะเป็นการดูแลสุขภาพแบบครบวงจร นี่เราก็ไม่ได้ดูสุขภาพของเฉพาะนักศึกษาประชาชนทั่วไปเท่านั้น เรายังมองเห็นว่าสิ่งที่ผู้มีพระคุณต่อเราก็คือท่านพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยก็มีความสำคัญกับเรา ดังนั้นสุขภาพจึงเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ท่านมีนะคะ สุขภาพที่ดีจึงได้จัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้นเพื่อเป็นการขอบพระคุณนะคะว่าที่ท่านได้ช่วยเหลือมหาวิทยาลัยมาโดยตลอดเนี่ยเราก็เลยได้มอบโปรแกรมการตรวจรักษาสุขภาพให้กับทุกท่านนะคะ ดังที่ท่านรองภานุพงศ์ได้พูดไปเมื่อสักครู่ก็